โอเคทุกคนคลิปนี้นะคะหมายจะมาพาทุกคนไปทำ quest เทพนิยายนะครับหลายๆคนนะทำกันไม่ค่อยเป็นแล้วก็มาถามในไลฟ์เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะหมายจะพาทำ quest เทพนิยายสอง quest นะคะก็คือพลังแท้จริงของเอเฮริยาแล้วก็สะพานของลาเฟสนะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ การทำ quest เทพนิยายนะคะคือเราจะได้ของทุกคนนี่เราจะได้ตัว item ตัวนี้นะคะเอาไว้ฝากตัวของเนี่ยฝากตัวของคอลเลกชันได้นะคะเนี่ยเห็นปะอย่างตัวเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำ quest เทพนิยายเนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่มีของมาฝากเนอะอ่ะอย่างตัวนี้ก็จะได้เป็นหินสีน้ำเงินส่วนตัวนี้ก็จะได้หินแดงนะคะเอาไปฝากเนี่ยก็จะได้ damage critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะพวกนี้ก็สามารถเพิ่มค่าพลังได้นิดๆหน่อยๆทีนี้เนี่ยพอเราทำ quest เทพนิยายครบทั้งเนี่ยทั้งแถบตรงนี้นะเราก็จะได้หินมาอีกนะครับซึ่งก็จะสามารถเอาไปยัดสมุดได้เหมือนกันหลักๆเลยก็คือทำ quest เทพนิยายเพื่อเอาพวกของเนี่ยไปยัดคอลเลกชันเนาะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีในส่วนของวาคิลี่มืดวาคิลี่มืดเนี่ยจะมีบางอันที่เราจะต้องทำ
Okay.
quest เทพนิยายค่ะอ่าแล้วเราก็จะได้เบาะแสมาเพิ่มแล้วทำให้มันปลดล็อกตัวของวาคิลี่มืดได้นะคะเพราะฉะนั้น quest เทพนิยายแล้วเลยต้องทำนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำสะพานของลาเฟลกันก่อนเลยค่ะเทพนิยายนะครับอันนี้จะเป็นสะพานของลาเฟลนะสนทนากับบากีจดหมายจากบากีมาถึงแล้วด้วยเขาจะมีสนามใหม่ไปสนทนาบากีที่เส้นทางแห่งหินจารึก
Okay.
มา ไปที่หน้าผาที่ซ่อนอยู่ของสะพานลาเฟล อ๋อมันคืออันนี้ อุ้ยโดนดูด ท่านบรากีข้ามั่นใจว่าท่านอยู่ที่ไหนกันแน่ เมื่อถูกดูดไปในรอยแยกแล้วเห็นท่านบากีสำรวจอยู่ใกล้ๆท่านบากีหายไปไหที่ท่านอ๋อไหตรวจสอบไหนี่ละไหไหอยู่นี่ อ่าท่านบรากีค้นพบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม เจอกระดาษหนังในไห ซึ่งไม่รู้ว่าเนื้อหาอย่างแน่ชัดเนื่องจากท่านบากีมักจะเข้าสังเกตพวกทรอลอยู่ที่ท่าเรือแห่งสายลมควรถามเขาเกี่ยวกับรอยแยกที่น่าสงสัยและกระดาษกับท่าน ไปหาบากีที่ท่าเรือแห่งสายลม ท่านบากีอยู่ไหนอะครับท่านบากี นี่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  ท่านบรากี โอเค ต่อไปสิ่งที่ข้าเห็นคืออดีตงั้นหรอท่านบากีคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ยื่นสมุดบันทึกที่มีตำแหน่งของไหให้ข้าดูสถานที่แรกดูเหมือนจะใกล้กับหัวหน้าลาดตระเวนทรอลเอนเดอร์ในสุสานลองค้นหาไหตรงนั้นดูดีกว่า ไป ไหไห ไอ้นี่ไม่ใช่ไหนั่นนั่นนั่น ต่อไปหลังอ่านส่วนที่เหลือของบันทึกท่านบากีมีบอกว่าไหของทรอลยังอยู่ที่หินห้องหินกลาง ไกลปะวะไกลวะ ว่าไปให้มันจบจบ มีป้าอยู่ในนี้หรอนี่ไงนี่ไงเจอละ สัตว์ขี่เราก็ไม่ใช้นะ ช็อตนี้แม่งขับคลายขับคลาตอนนี้เจอไหที่บอกไว้แล้วว่ากันว่าคาเรนอยู่ใกล้ทางเข้าป้อม โอเคต่อไปยืนอยู่บนกำแพงด้านนอกทางเข้าป้อมโดดเด่นไม่เหมือนใครสมกับเป็นคนรู้จักของท่านบากีเลยลองใช้ลิปตาเข้าไปคุยกับคาเรนดูเถอะยืนอยู่บนกำแพงด้านนอกทางเข้าป้อม อ๋อมันอยู่ข้างในเหรอ ไอ้นมหายไปแล้วอะ หายไปไหนแล้วอะอีคาเรนอยู่ไหนเนี่ยมันบอกโดดเด่นไม่เหมือนใครกูยังไม่เจอใครเลยนี่ อ๋อนั่นปะวะนั่นไง นี่ไงอีคาเรนอยู่นี่เจอแล้ว เฮ้ยเลยเลยแมวแมวโอเค เจอแล้วครับขอบคุณครับ โอเค โดดเด่นไม่เหมือนใครปะล่ะโดดเด่นแบบใด ต่อไปเชื่อกันว่าหนังกระดาษหนังแผ่นนี้โดยใช้โดยหมอผีทรอลหมอผีดูเหมือนจะต้องการให้พบรอยแยกที่น่าสงสัยที่แหล่งไปหาแหล่งกำเนิดและมองหารอยแยกนั้นโอเคที่ไหนนะแหล่งต้นน้ำทางแยกปะ ทางรอยแยกอ่าต่อ อู้ได้เห็นอดีตความทรงจำ something อู้เสียงแบบสะท้อนไม่ให้ skip ด้วยนะรอเดี๋ยวค่ะทุกท่านได้โปรดฟังเรื่องของฉันไม่ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปดูเนื้อเรื่องกันนะครับผู้หญิงที่ชื่อว่ามารินดูเหมือนจะมีเรื่องราวลึกซึ้งเกี่ยวกับทรอลกระดาษหนังแผ่นสุดท้ายที่ชี้ไปยังทางเดินหน้าผาที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปข้างในซึ่งจะเป็นที่พักของสถาปนิกเราไปที่พักและมองหารอยแยกนั้นกันเถอะ แล้วรอยแยกมึงอยู่ไหน อ๋อนี่ไง ลาก่อย เจอแล้วทรอลโบราณซึ่งมันก็คือทรอลใช่ไหม ใช่ ฆ่ามัน เกมนี้เป็นเกมที่แปลภาษาไทยพับศัพท์มาได้แบบ แบบ อะไรนะ Arrow Arrow Rain หลอกโทรลให้สร้างสะพานเนี่ยนะมาคุยกับคาเรนซึ่งอยู่สูงในท่าเรือแห่งสายลมแล้วถามหาที่อยู่ของบากีอีบากีนี่มึงว้าไปว้ามาเนาะ อยู่สูง นั่นไง โอเค สนทนากับบากี รูปปั้นเอกี แปลภาษาโอเค คือมันแปลแบบทับศัพท์แบบ บอกไม่ถูกอะ ไม่เคยเจอแบบเนี้ย เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ quest เทพนิยายของสะพานของลาเฟลนะเรียบร้อย
Okay.
อ่ะ เดี๋ยวทำเทพนิยายอีก quest หนึ่งแล้วกันนะคะ พลังที่แท้จริงของเอเฮริยา ตามหนังสือที่ได้มาจากเอนดา ชาวบ้านกำลังก่อความวุ่นวายอยู่หน้าอาคารเรเวนฮอลปะ เสร็จปุ๊บ ชาวบ้านกำลังก่อความวุ่นวายหน้าอาคาร นี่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  อ่ะ คุยเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือพบผู้พิทักษ์ต้นแอปเปิลทองที่บ้านของผู้พิทักษ์ แอปเปิลทอง บ้านของผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์แห่งแอปเปิลทอง นี่นี่เอ้ย อันนี้ดูง่าย หรือเปล่า สถานที่ที่พบกับ ดี ซี น้ำแห่งน้ำที่น้ำตกแห่งเอกี วาร์ปหมดอะ ไม่เดิน ดี ซี แห่งน้ำ ที่น้ำตกเอกี นี่เหรอ สืบค้นพืชที่โตในน้ำตกแห่งทองคำ นั่นปะ โอเค ค้นพบเบาะแสใหม่ เมื่อกี้เพิ่งตายมา ต่อไป กับแบบผู้ทำนายแห่งข่าวลือที่อยู่ในหน้าอาคารเลเวนฮอลล์ ไปกันต่อ ผู้ทำนายแห่งข่าวลือบอกให้ปลูกฝังศรัทธามาค้นหากล่องที่ซ่อนอยู่ในกำแพงปราสาทของรูปปั้นยักษ์แห่งเอเชีย อยู่ในกำแพงปราสาทของรูปปั้นยักษ์ รูปปั้นยักษ์อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ นั่นเหรอ นี่ไง โอเค อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ต่อไป เป็นจี้ที่สึกกร่อนจนมองไม่เห็นลวดลาย ไปตามหาหญิงสาวปริศนารอบต้นไม้ยักษ์ในหมู่บ้าน หญิงสาวปริศนารอบต้นไม้ยักษ์นะ ต้นไม้ยักษ์ นั่น โอเค ไปที่แท่นบูชา ซาบิฟอส ที่ถูกปลดปิดผนึกด้วยมโยเนีย ที่ที่ทอปรากฏตัวพร้อมสายฟ้าฟาด แท่นบูชาเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตอนใต้สุดของเนินเขาบีฟอส อะไรวะ แค่ไปเฉยๆเหรอ อ่าแค่ไปเฉยๆ เดินขึ้นมาแค่นั้น เฮ้ย ทอมา ดึง ฟาดเรียบร้อย ตุยเลยปะเนี่ย ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ปะเนี่ย แค่พี่ทอมา ต้องเจอธนูผมหน่อยแล้ววะ อย่าบอกนะว่าให้ต่อยกับทอ เจ้านี่หนาคุ้นๆนะ จริงด้วยวะ เขาให้ต่อยกับทอจริงวะ ทอเคยกินระเบิดเปล่า เฮ้ย สู้ไงไหวอะ แสดงฝีมือของมาเจ้ามา คนนอกรีด เอ้ย เอ้า งี้ เอาว่ะ ยิงแบบแสกหน้า เอา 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 ฟาด แย่ละ แย่ละ โอ้โห กลายเป็นค้อนถังซานอันเบลเลอร์เทอร์ โอ้นี่มันค้อนห้าวเทียน ตัวทองสู้ไม่ไหว กลายเป็นค้อนห้าวเทียนเฉยเลยวะ โคตรงง แล้วดูมันใช้แท็บบอท ชนะใจบททดสอบของทอ อย่าบอกนะว่าต้องฆ่า นี่เป็นไงโดนลูกเตะไปหนึ่งที เรียบร้อย เอ้า เมื่อกี้คือกดติดปะเอาว่ะ งือ นี่มันทอเอ็กถังซาน เอาว่ะ ค้อนสะบั้นปั่นป่วนปะ skill ทอมันเท่ปะ เออ โคตรเท่เลยอะ โอ้โห หมุนตัวฟาด เอาแล้วดิ เราก็มีธนูเหมือนกันนะ ยิงธนูสวน ป๊าบ ทอแบบงง แล้วทอต้องตาสองสีด้วยนะ ไม่เลวนะ ไม่เลว อ้าว กลับแล้วเหรอ แล็กนาล็อกได้เริ่มต้นแล้วอะ ไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้นะจ๊ะ
Okay.
เรียบร้อยครับผม โซล่าอีคิด ได้ ultimate skill ใหม่มา โอเค พอเราจบ quest เทพนิยายใช่ไหม เราจะได้สิ่งที่เรียกว่า คอลเลกชัน เราก็จะไปฝากได้นะฮะ นี่ ก็ได้ค่าพลังใหม่ แบบจุ๋งหนึ่งอะ จุ๋งหนึ่ง จุ๋มจิ๋มอะโอเคค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำ quest เทพนิยายกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีสอง quest นะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำกันเนาะ อ่ะแล้วก็อย่าลืมไปฝากคอลเลกชันกันด้วยนะคะ
Okay.
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใหม่ Channel นะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกม Legend of ymir ค่ะ บ๊ายบาย